สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาทำสกุชี่ที่มีแพ็กเกจที่ชอบ 5 อันดับนั่นเองนะคะ อันดับที่ 5 นะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็น Hello Kitty เป็น Hello Kitty นะคะ น่ารักมาก เป็น costume นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอันดับที่ 4 นะคะ จะเป็นปังปอคูมานะคะ ต้องเลือกเฉพาะที่มีแพ็กเกจเท่านั้นนะคะ แพ็กเกจทำเองหรือแพ็กเกจที่โรงงานเอามาให้ก็ได้นะคะ ที่ทำให้ ที่เราไม่ได้ทำก็ได้นะคะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันดับที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็น นี่เลยนะคะเป็นหมาค่ะ หมาตัวนี้น่ารัก หรือจะเอามาใส่แพ็กเกจที่โรงงานทำให้ก็ได้นะคะ แบบไม่ใช่สกุชี่ที่แบบโรงงานทำให้อะไรอย่างนี้มานะคะ ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นอันดับที่ 2 นะคะ จะเป็น Shortcake Eye Bloom นะคะ ไม่ต้องเกี่ยวกับแพ็กเกจก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเจ้าตัวสกุชี่ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอันดับที่ 1 ดึนดูดูก็เป็นแฮงเกอร์ค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย ชอบมาก slow ที่สุดในคอลเลกชันเลยนะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจค่ะ น่ารักมากๆ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ